ที่พี่นวลเคยบอกไว้ในคลิปเนาะว่าจ่ายหลักหมื่นช่วยประหยัดภาษีหลักล้าน อันนี้มันโคตรจริงเลยครับ
ผลกระทบเกี่ยวกับบริษัทผมว่ามากกว่าสิบล้านนี่ถือว่าถ้าได้มาอบรมแบบนี้แล้วเรารู้เรื่องนั้นทั้งหมดเนี่ยเงินสิบล้านเราไม่เสียเลยอันนี้คือเรื่องจริง
จุดประสงค์หลักที่มาวันนี้ก็คือเรื่องธุรกิจออนไลน์ แต่พอมาแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ทุกๆธุรกิจเลยที่ทำอยู่ ซึ่งมันบางครั้งเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ว่าเราได้คำตอบหมด แล้วก็เชื่อเลยว่าควรมาเรียนมากๆ พอมาแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันคุ้มค่าที่ได้มาแล้วก็ไม่เสียดาย
เอ่อผมเองเป็นเหมือนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ยังอายุน้อยยังประสบการณ์ไม่เยอะ เราพยายามศึกษา เราพยายามไปตามอ่านหรือว่าดูคลิปมาเยอะเหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่เรารู้เราคิดว่ามันมันใช่แล้วแหละ มันถูกต้องที่สุดแล้วแหละ แต่มาวันนี้มันมันกลับเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เรารู้มามันมันผิด มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดเอาเข้าจริงแล้ววันนี้มันมันได้รู้อะไรตั้งเยอะ
ผมมองไปได้ถึงสิบปีเลยตอนนี้ว่าเราจะแก้ยังไงแล้วธุรกิจเราจะเดินแบบไหนคือเราตั้งเป้าไว้เลยว่านี่คือทางแล้วไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องกฎหมายเรื่องความผิดเราไม่ต้องไปปลอมแปลงเอกสารเหมือนอย่างที่เขาแนะนำอันอันนี้คือมันใช้หลักความเป็นจริงด้านกฎหมายเลยมาใช้เลยถามว่าคุ้มไหมผมบอกว่าเงินเสียแค่นี้กับสิ่งที่เราจะได้ในอนาคตสิบปีเนี่ยในอนาคตเนี่ย เกินคุ้มไม่มีหรอกอ่ะผมผมก็เพิ่งเจอนี่แหละครับ
ผู้ประกอบการนะคะที่ไม่เคยรู้เรื่องภาษีแล้วก็บัญชีอะค่ะ อย่างน้อยคุณต้องมีความรู้บ้าง เพื่อคุณที่จะได้ไปจัดการระบบบริษัทของคุณได้อย่างเข้าใจ ถ้าคุณพึ่งแต่บริษัทบัญชีเลยอะคุณจะไม่เข้าใจจะรู้ไม่รู้ว่าอะไรหักได้อะไรหักไม่ได้ ผู้ประกอบการจะได้มั่นใจว่าเราควรที่จะเข้าระบบได้หรือยังควรเข้าไหมเข้าแล้วจะเจอปัญหาอะไรบ้างเงี้ยค่ะคุณก็จะได้เตรียมตัวไว้ก่อน
การทำธุรกิจถ้าจะให้เติบโตไปข้างหน้าได้ดี เราต้องมีพื้นฐานทั้งเรื่องภาษีและเรื่องการบัญชี
คือมันมันไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแล้วคือมันเกิดกับเราจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าผมก็อยากให้คนได้รู้เรื่องนี้นะอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปหลบเลี่ยงอีกแล้วสรรพากรถ้าเราใช้ถูกทางทุกอย่างจบยินดีนะครับผมถ้ามีคนอยากมาเรียนเพิ่มเติมแบบนี้ผมแนะนำเลย